ทางด้านอบจ.ยะลานะครับก็ได้มีการจับมือกับสำนักงานประมงจังหวัดยะลาจัดโครงการการพัฒนาและแปรรูปปลาน้ำจืดเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ประจำปีงบประมาณ 2565 ครับ ที่ศูนย์เครือข่ายด้านการประมงอำเภอกาบังจังหวัดยะลานายมุกตามาท่านายกองคมนตรีบริหารนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะครับเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาและแปรรูปปลาน้ำจืดเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายอำเภอกาบังนายกอบต.กาบังกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มผู้เลี้ยงปลาน้ำจืดและผู้ที่สนใจในอำเภอยะหาจำนวน 50 คนเข้ารวมครับโครงการครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และคุณภาพการผลิตสินค้าประมงน้ำจืดให้มีการรองรับการแข่งขันด้านการตลาดเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มความหลากหลายของสินค้าประมงน้ำจืดช่วยให้พี่น้องประชาชนมีอาชีพเสริมมีความมั่นคงนำมาสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกิจกรรมก็มีการสาธิตขั้นตอนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลาแดดเดียวลายกลางนะครับซึ่งแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลายองให้ความรู้เรื่องรูปแบบและก็บรรจุภัณฑ์และมาตรฐานผลิตภัณฑ์อาหารด้วยครับโดยกำหนดจัดโครงการจำนวน8รุ่นรุ่นละ50คนซึ่งรุ่นที่1ถึง6ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่7ซึ่งจัดโครงการจำนวน2วันระหว่างวันที่25ถึง26พฤษภาคม2565นี้ครับ
ส่วนที่เทศบาลเมืองควนลังนะคะ ก็ได้มีการจัดฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการปลูกส้มโอหอมควนลัง ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ โดยนายสมบูรณ์ปัญญาธนากร นายกเทศมนตรีเมืองควนลังก็เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสวนส้มโอหอมควนลัง มาตรฐานเกรดพรีเมียมนะคะ โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเข้ารวม ที่สวนของนายสุทินสุวรรณมาลา ชุมชนถุงคลองซ้อหมู่ที่ 3 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ เพื่อให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพ และก็ต่อใบอนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือว่า GI การเตรียมความพร้อมรองรับผลผลิตส้มโอหอมควนลัง มาตรฐานเกรดพรีเมียม ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็ยังเปิดโอกาสให้เกษตรกรชาวสวนส้มโอหอมควนลังที่สนใจเนี่ยได้เข้าร่วมอบรมด้วย ซึ่งได้รับเกียรติจากนักวิชาการค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัด songkhla รวมเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็เป็นการช่วยเสริมศักยภาพนะคะ ให้กับกลุ่มเกษตรกรค่ะในพื้นที่ของตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัด
ใช่ครับ
songkhla ที่ปลูกส้มโอหอมควนลังต้องบอกว่าส้มโอหอมควนลังตอนนี้ก็เป็นสินค้า GI แล้วนะ
อืม อืมใช่ มันครับขึ้นชื่อไปเลยนะครับอืมครับ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ร้อยไม่เหมือนกับส้มโอที่อื่นด้วยนะคะ
ครับ อืม
ต้องลองชิมนะคะถ้าเกิดมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด
ใช่ครับ
songkhla แล้วก็ต้องมาชิมส้มโอหอมควนลังที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla กันค่ะ